แอมแชร์
ทำอะไรอ่ะ
ขอเลขเด็ด เดือนหน้านี่ต้องถูกเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวนี้คือเราเปลี่ยนจากชิมอาหารมาเป็นขอเลขเด็ดแล้วเหรอ ได้อะไรมั่งแต่ว่า
เนี่ยพี่ยุ่งดู
<laughs> วันนี้แอมพี่จะพาแอมมากินร้านยำป้ากบเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์ยำสามแซ่บมี
อ่ะ
หลายสาขาแต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า
ไป
เราดูเลขก่อนแป๊บหนึ่งไหม หุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้ากบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หุย คือไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาสาขานี้เราจะเจอเจ้าของแบรนด์ตัวจริง
บังเอิญใช่ไหมบังเอิญบังเอิญ
ใช่
เออบังเอิญเหมือนนัดมา
ใช่ไหม พอดีวันนี้มาอยู่ประจำที่สาขานี้
<laughs> ปกติคือป้ากบเดินสายทั่วเลยไหมฮะ
ก็ทั่วทุกจังหวัดที่มีแฟรนไชส์
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วป้ากบ
ใช่
ตอนนี้มีทั้งหมดก็เกือบ70แล้วค่ะ
โหนี่ก็คือเราอยู่ที่นวมินทร์ซอย8ก็เป็นอีก
เพราะ
ค่ะ
หนึ่งสาขาเนาะ
ใช่เพราะว่าในย่านกรุงเทพเนี่ยเราจะกระจายเป็นจุดๆ คือจะไม่ให้อยู่ละแวกใกล้กัน
อ่า
ใช่เราอยากให้ลูกค้ากระจายทุกสาขาได้ทั่วถึง
ไอ้ถามนิดนึงย้อนกลับไปดังเพราะอะไรทำไมถึงเป็นยำป้ากบสามแซ่บมันดังเพราะอะไรอ่ะ
ดังเพราะอะไร ดังเพราะเป็นน้ำแกงส้มไง
อ๋อคือพูดง่ายๆคือน้ำมันเยอะมาก
เพราะมันเป็นแกงส้ม ใช่ มันไม่เหมือนยำมันเหมือนแกงส้ม หนูยังคิดว่าเป็นแกงส้มเลย
<laughs> แล้วสามแซ่บอ่ะอะไรแซ่บอ่ะ
สามแซ่บมันก็คือมาจากรสหวานรสเปรี้ยวรสเค็มควบกัน3รสเราจะไม่มีรสไหนที่เด่น เราจะมาควบกันเลย3
ปัวๆเลยทีเดียวใช่ไหมฮะป้ากบจัดให้หน่อยนะ
ใช่ โอเค นี่คือ signature ของหนูคือจะต้องน้ำต้องล้นจะต้องปิ่ม
แกง น้ำแกงส้มจริงๆ
เหมือนน้ำแกงส้ม
จาน ใช่
อืม
น้ำนางฉ่ำมากดูดิ
อืม
คือน้ำแบบ น้ำแบบแกงส้มสมฉายาจริงๆแล้วก็มีใส่ข้าวโพดมีใส่เครื่องแน่น เอาถามนี้ก่อนเห็นในออกรายการทีวีเป็นแบบเนี้ยขายจริงคนมากินจริงเป็นแบบนี้เปล่า
แบบนี้ค่ะ
แบบนี้หมดเหมือนหมด
ใช่ค่ะ สไตล์กบคือยำเยอะ
อ่า
รสชาติก็คือกลางๆ แต่ต้องเยอะก็คือจะไม่น้อย
ค่ะ
เออ
เพราะว่าบางที่บอกว่าอุ้ยให้เยอะเกินไปหรือเปล่า
ใช่
อืมใช่
แต่
นี่อย่างเงี้ยโทษนะ120
ใช่ใช่
ใช่
คุ้มมากเลยนะ
แต่กบลองคิดกลับกันว่า ถ้าเราไปซื้อยำแล้วเราได้ในปริมาณที่น้อย
อ่า
ค่ะ
แต่รสชาติอร่อย
เออ
กับอีกร้านหนึ่งเราได้รสยำปริมาณเยอะ คนไทยอ่ะเขาอยากเลือกแบบไหนเขาก็ต้องเลือกเยอะแต่เราก็คือให้ทั้งในราคาปริมาณแล้วก็เยอะใช่เพื่อที่ว่าลูกค้ามาซื้อครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามแล้วก็กลับมาซื้อเรื่อยๆเราไม่ต้องการให้ลูกค้ามาซื้อแบบว่าครั้งเดียวแล้วหาย
อืม อืม อ่ะความอร่อยด้วย
ค่ะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณป้ากบมากเลยนะที่มายำให้พวกเรากินแล้วก็แนะนำเรียกว่าได้เคล็ดลับนะดูเทปนี้แล้วแบบรู้สึกว่าได้เทคนิคในการทำงานนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ได้ค่ะ
จ้ะ
ยังไงก็ฝากนะคะฝากทุกคนนะคะลองเข้ามาชิมลองเข้ามาเติมความแซ่บกันก่อนกับร้านยำป้ากบสามแซ่บสาขานวมินทร์ซอย8 นะคะฝากกับร้านยำป้ากบสามแซ่บทุก
8
ทุกสาขา
สาขาด้วยนะคะ search คำว่าถ้าอยากรู้ว่าสาขาไหนใกล้บ้านคุณ search คำว่าร้านยำป้ากบสามแซ่บสาขาแล้วจะขึ้นทุกสาขาเลยค่ะ
เออเลิศ ต้องบอกเลยว่ายำป้ากบสามแซ่บนี่อร่อยทุกเมนูจริงๆเลยแอม
ใช่
สุดๆเลย
เด็ดมาก
สีสันสวยงามรสชาติอร่อยปริมาณให้เยอะถือว่าเป็นร้านที่แบบโอ้น่าจะบอกต่อมากเลยนะแอมร้านนี้แอม
พร้อมทุกอย่าง แอมขอแชร์ค่ะ
กินต่อเลยแอมอร่อยมาก
แอมแชร์